แชร์ประสบการณ์ในการจัดเก็บผักขี้เหล็กเอาไว้กินนานเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าแม้แต่หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดยายสนก็ ตากแห้งแล้วก็อบแล้วก็บดเป็นผงมาเลยค่ะ พี่ๆน้องๆนี่แหละค่ะ วิธีถนอมอาหาร เก็บไว้กินนานเดี๋ยวไปชมคลิปด้วยกันค่ะ อันนี้เป็นขี้เหล็กแห้งค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า มาเด้อจ้ะยายสนจะแกงผักขี้เหล็กแห้งให้กิน เดี๋ยวยายสนอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นขี้เหล็กแห้งค่ะ เป็นขี้เหล็กแห้งที่ว่าเรา ต้มก่อนค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า ยายสนต้มอยู่ที่บ้านต้มจนจืด3น้ำเลยค่ะ3น้ำที่ว่าเราพร้อมที่จะแกงแล้วค่ะเนาะแล้วเราก็ไปตากแดดค่ะ ถ้าเอาใบสดไปตากแดดจะไม่ได้ผลเด้อจ้ะมันจะเป็นใบไม้แห้งค่ะ เราเอาไปต้มจนได้ที่3น้ำก่อน ต้มได้3น้ำเราก็ชิมดูว่าขี้เหล็กจืดพร้อมแกงไหมนั่นแหละค่ะเราก็ไปตากแดดค่ะตากแดดให้แห้ง 3-4 แดดก็แห้งค่ะเดี๋ยวเราก็เอามาแกงที่นี่เมื่อกี้ยายสนเปิดน้ำอุ่นใส่ค่ะเปิดน้ำอุ่นเขาก็นุ่มฟูตัวขึ้นมา เราก็แกงได้เลยค่ะไม่ต้องไปต้มใหม่ค่ะ หม้อก็กำลังเดือดๆใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราต้มมาสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ พร้อมที่จะแกงได้เลยค่ะ ถามว่ายายแกงใส่อะไร ใส่ หนังหมูค่ะที่หม้อก็เริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง ยายแกงเปิดเด้อ ไม่มียานางใส่พี่น้อง แกงใส่หนังหมู เห็นไหมคะ แคบหมูที่เรามาเกียวเอาเองนะคะ เดี๋ยวก็แซ่บแล้วพี่น้องมากินด้วยกันเด้อ นี่แหละค่ะอยู่ต่างแดน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่บ้านเด้อพี่น้องจ๋าสองตายายอยู่บ้านทำไมถึงบอกว่าสองตายายอยู่บ้านเดี๋ยวเล่าสู่ฟังเดี๋ยวให้คุณตาไปกินอาหารก่อนเดี๋ยวยายสนจะมานั่งคุยกับพี่ๆน้องๆเด้อ <laughs> ฟังเสียงยายสนเถอะพี่น้อง ฟังเสียงยายสน ยายสนก็นี่แหละค่ะ <laughs> เสียงหายพี่น้องคุณตาโอ้ยเสื้อมัน
Syömään, syömään.
เยอะ ยายไปป่าไม่ไหวค่ะ เพราะว่า3คลิป4คลิปที่ว่าเก็บเห็ดเหลืองเด้อพี่ๆน้องๆได้เข้าไปชมคลิปเก็บเห็ดเหลืองไหมคะเห็ดเหลืองเยอะมากเต็มป่าเต็มดงยายก็ไป หลายชั่วโมงทีนี้กลับมา ยายก็รู้สึกไม่สบายเจ็บคอตั้งแต่อยู่ในป่านั่นแหละค่ะได้ผลเลยค่ะตกมากลางคืนนี่ก็3วันแล้วค่ะเสียงยายสนก็หายหมด แต่เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ เสียงหม้อแกงเดือดพล้ำๆเลยพี่น้องยายก็หิวข้าว นั่นแหละค่ะยายสนบอกเมื่อกี้ที่ว่ายายสนไปป่าเก็บเห็ดได้ 3-4 คลิปพี่น้องอุ้ยเห็ดเหลืองก็เยอะเห็ดเหลืองก็เยอะยายก็ถึงบอกว่าอุ้ยทำไมรู้สึกแบบเหมือนจะไม่สบายได้2คลิปว่าจะกลับบ้านทนเอาจนได้4คลิปค่ะพี่ๆน้องๆที่นี่กลับมาได้ผลเลยมันแสบในจมูกในโครงจมูกน่ะตอนกลางคืนน่ะนอนไม่ได้มันเจ็บคอแต่ว่าไม่มีไข้หรอกค่ะแต่วันนี้ก็ อาการดีขึ้นแล้วเด้อค่ะพี่ๆน้องๆคุณตาก็ชวนไปป่าแต่ทีนี้ยายสนบอกว่ายังไม่ไปวันหลังค่อยไปพรุ่งนี้ค่อยไปเดี๋ยวอาการมันจะกลับคืนมาเนาะนั่นแหละก็มาเล่าสู่กันฟังอยู่ในนี่อยู่ที่นี่หนาว อยู่ที่นี่หนาวขนาดไหนเราก็ไป ยายสนถึงบอกว่าอยู่ในป่าหนาวทำไมยายสนไม่ถึกนอนอยู่บ้านทำไมยายสนต้องมาลำบากมันจะหนาวไปหนาเรื่อยพี่น้องมันจะหนาวไปหนาเรื่อยๆมันจะไม่มีอุ่นค่ะพี่ๆน้องๆจนกว่านู้นเมษาพฤษภาปีหน้านู่นละค่ะมันถึงจะอุ่นนั่นแหละยายสนถึงบอกว่าหนาวเราก็ต้องไปเพราะว่าเราอยู่กับความหนาวอยู่แล้วค่ะพี่ๆน้องๆแล้วเดี๋ยวดูหม้อแกงแป๊บนึงก่อนพี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซ่บตานัวอยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อเดี๋ยวมากินด้วยกันไม่กินด้วยคุยด้วยหรอกค่ะเพราะว่ายายเป็นหวัดเดี๋ยวจะทำลักมันก็ไม่ โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปนั่งคุยกันดีกว่า เดี๋ยวปิดเตาเดี๋ยวไปคุยกันค่ะ เสียงคุณตากินหนาอเด็ดอร่อยพี่น้อง <laughs> เสียงคุณตากินเป็นตาแซ่บแล้วคุณตาไหมพี่น้องได้ยินเสียงไหมคุณตาเคี้ยวดังจุ๊บจับจุ๊บจับหน้าอร่อย <laughs> คนเฒ่าใส่ฟันปลอมพี่น้องไม่ใช่อะไรหรอกก็เลยกินดังก็ขอโทษขออภัยด้วยโทษนะกินขนมปัง <laughs> ขนมปังก็กินขนมปังที่ว่ามันแข็งๆเด้เหมือนเรานั่นแหละฟันไม่ดีก็อยากกินเนาะพี่น้องนั่นแหละค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังเด้อพี่ๆน้องๆเห็นเห็ดเห็นผักขี้เหล็กเมื่อกี้เด้อพี่น้องจ๋าเก็บเห็ดกับสมองไปก็เห็ดหมดแล้วพี่น้องสมองไปก็เห็ดหมดแล้วผักขี้เหล็กน่ะยายสนเก็บเสร็จแล้วยายสนก็ต้มสามน้ำให้มันจืดเลยค่ะจืดเลยแล้วก็เอาไปตากแดดถามว่าทำไมถึงตากได้ยายสนต้องมีวิธีต้มเด้อ ยายสนจะบอกต้องมีวิธีต้มบางคนต้มผักขี้เหล็กไม่เป็นเละหมดพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำเป็นขี้ควายหมดนั่นแหละถึงบอกว่าถ้าคนไหนต้มไม่เป็นตากไม่ได้เด้อยายสนเคยสั่งเข้ามาโอ้โหต้มเละต้มเป๊ะมาเลยใครจะเอาไปตากได้ถ้าต้มผักขี้เหล็กให้ได้ใบสวยงามเพื่อที่จะตากได้เด้อพี่น้องเราต้มน้ำแรกอย่าให้นานรินน้ำทิ้งไปเลยน้ำที่สองก็เหมือนกันอย่าให้เขาเดือดนานแต่อย่าให้ไฟแรงให้ไฟอ่อนๆต้มสักพักก็รินน้ำแล้วพอต้มน้ำที่สามเด้อแล้วก็เคี่ยวแต่ว่าอย่าให้ไฟแรงอย่าให้ไฟแรงต้องดูด้วยเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวจะต้มจนเละนั่นแหละค่ะสามน้ำแต่ต้มไฟพอมันเดือดหรี่ไฟให้อ่อนๆให้เขาเคี่ยวเบาๆอย่าให้ไฟแรงถ้าไม่งั้นเละค่ะพี่น้องจ๋าตากไม่ได้เลยอันนี้ก็ต้มแบบนี้ต้องรู้จักวิธีต้ม พ่อค้าแม่ค้าที่ว่าเขาต้มขี้เหล็กขายอยู่ตลาดเขาจะรู้สูตรค่ะพี่ๆน้องๆว่าต้มอย่างไรจะได้ผักขี้เหล็กออกมาใบสวยงามแล้วก็ไม่ขมด้วยค่ะก็ลองเอาไปทำดูค่ะถ้าว่าเราเอาขี้เหล็ก ใบสดๆมาตากก็เป็นใบไม้แห้งเลยพี่น้องก็เท่าก็เราตัดกิ่งมาแล้วก็ตากแดดไว้ก็เป็นใบไม้แห้งมันจะกินไม่ได้เด้นั่นแหละเราต้องเอาไปลวกก่อนเอาไปต้มก่อนบางคนบางท่านก็ลวกแค่สลบเฉยๆแล้วเอามาต้มที่นี่เด้อค่ะแต่ทีนี้ยายสนไม่ให้แบบ มายุ่งยากที่นี่เนาะค่ะเนาะยายสนต้มมาเลยค่ะสมมุติว่าคนไหนต้มกลัวต้มไม่เป็นเด้อ ก็ต้มแค่เขายุบน้ำเดียวพอเอาไปตากแล้วก็มาต้มที่นี่ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ได้อีกสูตรหนึ่งแต่ว่าถ้าเราต้มไม่จืดเราเอาไปตากแห้งมันจะมาเคี่ยวนานเหมือนมันเข้าฝักค่ะพี่ๆน้องๆค่ะทำไมถึงบอกว่าเข้าฝัก ก็เหมือนต้มยานั่นแหละพี่น้อง พวกยารากไม้ยาอะไรนั่นแหละค่ะทำไมถึงว่าต้มกี่น้ำกี่น้ำมันก็ยังไม่จืดเพราะว่าเขาไปตากแห้งแล้วพอเอาไปตากแห้งแล้วเอามาต้มมันจะจืดยากเด้อผักขี้เหล็กนี่ก็เหมือนกันถ้าดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าต้มไม่จืดไปต้มอีก3 น้ำ7 น้ำก็ไม่มีว่าจืดค่ะเพราะว่าเขาฝังอยู่ในนั้นแล้วค่ะเพราะว่าเขาแห้งแล้วนั่นแหละค่ะยายสนถึงแนะนำบอกว่าให้ต้มให้จืดก่อนค่อยเอามาดอกเขานี่ต้มยังไงก็ไม่จืดเด้อเอามาพี่น้องจะบอกให้เดี๋ยวว่าจะไปลวกก่อนแล้วก็ไปลวกหรือว่าต้มน้ำหนึ่งสองน้ำแล้วเอามาต้มต่อกันนี่ไม่จืดเด้อพี่น้องยายสนจะบอกให้ ต้มให้จืดที่บ้านเราแล้วก็ตากแดดแล้วก็เอามาจัดเก็บไปกินได้นานค่ะพี่น้องจ๋านั่นแหละก็มาเล่าสู่กันฟังแชร์ประสบการณ์ในการที่ว่าจะจัดเก็บถนอมอาหารมากินที่ต่างแดนได้นานเด้อพี่ๆน้องๆจ๋าคลิปนี้มันก็จะยาวก็มีความรู้มั่งไม่มีความรู้มั่งก็ได้มาคุยกันเนาะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ยายเป็นหวัดแล้วยายพูดยายจะสะอึกค่ะก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อดูแลสุขภาพกันด้วยพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย แชร์ประสบการณ์ในการจัดเก็บผักขี้เหล็กเอาไว้กินนานเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าแม้แต่หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดยายสนก็ ตากแห้งแล้วก็อบแล้วก็บดเป็นผงมาเลยค่ะพี่ๆน้องๆนี่แหละค่ะวิธีถนอมอาหาร